ตรงไหนคะคุณป้าที่คุณป้าเลี้ยงแพะ นู่นเหรอคะ
จ้ะ
เกิดมาไม่เคยเห็นเหมือนกันเนอะป้า
จ้าไม่เคยเห็น
ตัวนี้ชื่อกล้วยหอมใช่ไหมคะคุณป้า
จ้า
เกิดมาเคยเห็นไหมคะ
ไม่เคยเห็นจ้ะ เพิ่งเจอ มา
ให้คุณไหมคะ
ให้จ้ะ ไปถ่ายงูเห็นเลย ไปหอมมางี้ลูกไปหอมมางี้ มางี้ลูกมางี้
เขาไม่หนีใช่ไหมคะ
ไม่หนีนอนกลางคืนเขาก็นอนเขาอย่างนี้ มางี้ลูก มา
หูยาวประมาณกี่เซนไม่รู้เนี่ย
นี่ฝ่ามือนี่
ข้างนี้จะสั้นใช่ไหมคะ
จ้ะ สั้นแล้วห่อ ปะสั้นแล้วห่อ เนี่ย
เขาเชื่องเนาะ
เชื่อง นี่ออกใหม่อีก
ตัวดำนั่นแม่เนาะ
จ้ะแม่มัน จูลี่
แม่ชื่อจูลี่
จูลี่ จริงๆนะ ก็มีไอ้นี่เนี่ย <laughs> นะดูหูก็ดิ มองกล้อง ดูน้องเขา
หอมลูก กล้วยหอมโอ้โหหูยาวมากเลยอ่ะอีกข้างนึงสั้นจุดจุด
ดูดิ
เชื่องด้วย
ก็มาก็เล่นกับมันตลอด ดูน้องเขา จริงๆนะ ก็มีไอ้นี่เนี่ย <laughs> นะดูหูก็ดิ มองกล้อง นี่ออกใหม่อีก
ตัวดำนั่นแม่เนาะ
จ้ะแม่มัน จูลี่
แม่ชื่อจูลี่
จูลี่
ป้าแล้วเจ้ากล้วยหอมเขาเกิดมาไงตอนแรก
เขาเกิดมาพี่เขาตายเหลือน้องแล้วนี่ออกมาก็ไม่เหมือนเขา
อ๋อออกมาฝาแฝดเหรอ
หู จ้า หูสั้นยาวไม่เหมือนกัน มันของแปลกไง
แต่ตัวนั้น เสียชีวิต
จ้า
คุณป้าคะกล้วยหอมที่ว่าเกิดมาหูสั้นข้างยาวข้างมันยังไงคะคุณป้า
แล้วเกิดมาป้าก็ไม่เคยเจอเลยเพิ่งเจอเนี่ยเจอแล้วก็ได้โชคได้ลาภมาตลอดเพิ่งเกิดมาได้เดือนนึงเนี่ยก็ได้โชคตลอดเลยก็
แปลกไหมคุณ
แปลกจ้ารักมากซื้อร้านนึงก็ไม่ให้ ไม่ยอมขายเสียดายสงสาร
ป้าเลี้ยงแพะมานานก็ไม่เคยเจอนะอย่างเงี้ย
จ้าเลี้ยงมาเข้า3 ปีแล้ว ไม่เจอเพิ่งเจอตัวแรก
ลักษณะหูกับ หู
หูสั้นข้างยาวข้าง